สวัสดีค่ะ สจ.มาแล้วค่ะ วันนี้สจ.จะมา ตอนกิ่งมะเขือพวงนะคะ สจ.ได้ทำไปแล้ว2กิ่ง สจ.ก็เลยคิดว่า ลองเอามาแบ่งปันเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบในการปลูก แล้วก็อยากมีมะเขือพวงไว้ติดบ้านเนาะ สจ.ก็มี เคล็ดลับ เทคนิคแบบบ้านๆมาฝากค่ะ สจ.จะเอากิ่งนี้นะ สจ.ก็ตัดออก ตัดออกก่อน เสียดายเนาะ ดอกก็มี โอเค สจ.ก็มี ขุยมะพร้าวค่ะ แช่น้ำ แล้วก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เชือกฟางค่ะ เชือกฟาง มือชาวสวนก็จะเป็นแบบนี้นะ <laughs> โอเค เรามา แต่งตัดไอ้นี่ออกเลย เขาเรียกอะไร เปลือก ธรรมดาก็ ชำกิ่งเลยก็ได้ค่ะ ตัดแล้วก็ชำ แต่สจ.ที่นี่มันหายากเนาะ สจ.ก็อยากทำให้มันได้ 100% ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เห็นไหม แล้วก็ใช้มีดค่ะ กรีดกลางถุงที่เรา ใส่ไว้เลย ชืบ บีบ ก็ประมาณนี้เนาะ สจ.ก็ เอาทาบลงไปเลยค่ะ ทาบลงไปเลย หุ้ม แล้วก็มัดให้แน่นค่ะ มัดให้แน่นเลย อาจจะ หลุด เอาใหม่ เอาใหม่ มัดใหม่ นี่ค่ะ อาจจะดู ค่อนข้างยุ่งยากนะ แต่ในเมื่อเราได้มันมาเราก็คุ้มอะค่ะ สจ.ซื้อเขามา กิ่งละ15 ดอลลาร์ ไม่รู้เป็นเงินไทยเท่าไหร่ตอนนี้ นี่ค่ะ ก็มัดให้แน่น ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัดแต่งให้เรียบร้อย นี่แหละค่ะ สจ.ก็ได้ทั้งหมด 3 กิ่ง เห็นไหม อันนี้ สจ.ทำแล้ว อันนี้ก็อันสุดท้าย สจ.ก็เลยอยากเอาประสบการณ์มาแบ่งปันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้สจ.กด subscribe ให้ด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สจ.ทำคลิปดีๆต่อไป ถ้างั้นฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ